สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้ะมาจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาแบบถาดใหญ่ๆเลยจ้ะเนื้องามๆเลยจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะมาเอาบุญบั้งไฟบ้านหนูพู้นน่ะอันนี้เออนี่จ้ะเนื้อมาสดๆเลยจ้ะนี่สดๆแดงๆติ๊งๆเลยจ้ะพี่น้องนี่โอ้ยมึงเนี่ยถุงเลือดจ้ะพี่น้องมื้ออื่นเอาไว้ถักก้อยแต่มื้อนี้กินซอยจุก่อนจ้ะพี่น้องมาเอามาเอาบุญบั้งไฟจ้ะพี่น้องบ้านหนูเอาบุญบั้งไฟเด้อจ้ะอันนี้ไข่หลังปันพูดจ้ะนี่นี่พันหนึ่งได้หลายคักจ้ะพี่น้องนี่มากับแจวแจวขมๆเลยเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเอาใส่เพียก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องต้มบ่ต้องลวกค่ะพี่น้องใส่สดๆเลยจ้ะสุดยอดเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้องโอ้ยปุ่นนะปุ่นนะมาเด้อจ้ะมาเด้อเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนจ้ะนี่อู้ใส่เพียกอ่อนๆเลยจ้ะนี่เอาปุ่นน่ะป๊าดปุ่นน่ะจ้ะอืมสุดยอดจ้ะพี่น้องมาจ้ะเนื้องามๆเลยจ้ะปุ่นน่ะปุ่นน่ะเหนียวตุยๆเลยพี่น้องป๊าดปุ่นน่ะเนี่ยจ้ะแจ่วเพียของแท้ต้องแบบนี้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้องวันนี้เด้ออุ้ยเนื้องามคักเอาตอนใดดีล่ะเอาตอนไหนดีนี่เอาตอนนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะพี่น้องเนาะนี่ตับจ้ะพี่น้องมึงได้เปียงอืมมาสู่พี่สู่น้องจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้ะเนี่ยจ้ะปาดใส่นี่เลยจ้ะพี่น้องเอาอุ้ยคำใหญ่ๆโหลดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเอาสดๆมาให้พี่น้องได้ซิมน้ำกันจ้ะมาเด้อจ้ะผู้ใดอยาก <laughs> กราบขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบแล้วก็บ่กินเนื้อเด้อค่ะพี่น้องนี่เอาอุ๊ยอันนี้ใส่น้ำเพิ่นไปเลยเด้อค่ะพี่น้องซอยจุไปกินน้ำเพิ่นมาแล้วจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะมันก็จิเนื้อมันบ่ทันได้ผ่านการแช่แข็งเนาะจ้ะพี่น้องมันก็จะเป็นเนื้อแบบมันไม่เปียงป้าบพุ่นน่ะค่ะพี่น้องโอ้ยสวยงามมากจ้ะเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเว้าโดนแล้วเอ้าบาดนี้ตอนก็สิบ่งามแหน่จักหน่อยล่ะค่ะพี่น้องมันบ่มีเขียงบ่ได้ซอยใส่เขียงมาจ้ะอยากให้พี่น้องเห็นสดๆเนาะจ้ะเนาะมามาบัดนี้พี่น้องโอ้ยผักก็บ่มีหม่องไว้จ้ะพี่น้องพี่ดอกข่ากับยอดบักกอกจ้ะพี่น้องมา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 แซ่บๆนำกันเลยจ้ะนี่เอาให้พี่น้องเห็นใกล้ๆแจ่วเพียข้นๆเลยจ้ะเอ้ยพุ่นน่ะ อืม สุดยอดอีหลีพี่น้อง อืม อันนี้ใส่อ่อน อืม พี่น้องพู้นน่ะ มันไม่เป็น อืม ได้หน่อยๆนึงจ้ะพี่น้อง หมายถึงอัน ใส่อ่อนมันจ้ะใส่หน่อยมันเนาะ อืม ปาดได้จ้ะเนี่ยอืม แบ่งพูดกันไปมันก็จะได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าถือได้หลาย ถือว่าได้หลายคักจ้ะพี่น้องนี่ มาจ้ะ ตับสดๆ อืม อืม ของแท้ สะอ่อนเนื้อหลายค่ะพี่น้อง ปาดไว้แบบนี้เขาก็บ่ได้ต้มหรอกค่ะพี่น้อง เฮากับปาดแต่ส่วนของเฮากินเนาะค่ะ อืม โอ้ยมันสุดยอดอีหลีเลยค่ะพี่น้องเนี่ย แต่ก่อนอันพ่อแล้วพาไปกินจ้ะพี่น้องแต่น้อยๆ แต่กินเผ็ดบ่ทันได้ได้พู้นล่ะจ้ะ ไปยังวะติ ไปกินตับหวาน ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะจ้ะ เอาลูกเอาหลาน ไปกินนำ เอาตับซิใส่น้ำปลาไหมคะพี่น้อง แนวกินเผ็ดบ่ทันได้ๆบัดนี้ เอาพี่น้องนะ พู้นน่ะ อืม เหลี่ยมยาบๆตับหวาน พู้นน่ะเอ้ย เอา มาเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะพี่น้อง อืม หวานจ่วยจ้ะ นุ่ม ละลายในปากเลยจ้ะ อืม สุดยอด อืม ลองจ้ะพี่น้อง เอาลองใส่ลองมึงกันนะ มันสิเป็นจั่งใด เห็นแต่เพิ่นกินเนาะจ้ะ อิหยังบ่รู้ต้องลอง มาจ้ะไส้อ่อนวัว อืม อืม พี่น้อง แซ่บคือเพิ่นว่าตัวล่ะ บ่คาวเด้จ้ะ อืม ปะโถ่ สิบ่ติดใจใส่ซะบ่ค่ะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ กินแบบ เรียวๆไปเลยจ้ะ สดๆ อืม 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 เข้าใจแล้วพี่น้องเข้าใจเพิ่นผู้ผู้เพิ่นกินแล้วบัดนี้ มันบ่ได้เคี้ยวยาก อย่างที่เราเห็น มันจะอ่อนมันจะปึ๊ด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 เลยจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ยหลายคัก อันนี้มัน เอา ซิมให้พี่น้องมึง อันนี้มันมันจ้ะพี่น้อง เอา ลุยคือเก่าเหรอจ้ะพี่น้อง มา อืม โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง มา ตบท้ายส่งพี่ส่งน้องจ้ะพี่น้อง พอดีหนูกินมาแล้ว แต่ว่าบัดนี้แบ่งพูดมา แบ่งพูดมาบัดนี้ก็ คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องจ้ะพี่น้อง โอ้ย เอาพันยังล่ะพันใจเนื้อนี่เปียง หนูหั่นไว้ไปใส่หมดหนูกินหมดแล้ว <laughs> อันนี้ใส่ใหญ่มัน เอาเอาไม้ก็ได้ เอาไข่หลังกันนะ ไข่หลังกับแบ่งกันบ่ได้หลายดอกจ้ะพี่น้อง อืม ได้หน่อยๆแต่ว่าก็คือว่าแหละ เข้าใจเพิ่นอยู่จ้ะเอาบาดนี้ ลอกออก บ่มีไข่ นี่ พันตกท้าย ส่งพี่ส่งน้องจ้ะพี่น้อง แล้วขอตัว ไปแบ่งออกดีๆอัน อันนี้ไว้ถ้าต้มจ้ะนี่ฟังนี่ไว้ถ้าต้ม อันนี้สิเอาไว้ถ้าลาบ ไว้ถ้าลาบ พี่น้อง แซ่บหลายมามาจ้ะเอา คำสุดท้ายส่งพี่ส่งน้องนะจ๊ะเนาะ อืม อืม บ่มีข้าวจ้ะพี่น้อง อืม น้ำ ไว้ถ้าต้ม ไข่หลัง ตับ เอาไว้ทักก้อยจ้ะ ติดใจนี่ไหมจ้ะ แซ่บขนาด ได้หลายคัก สามสิบกีบกันยันกึดกึดดีค่ะพี่น้อง เอา จ้าพี่น้องมื้อนี้หนูแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เอาเนื้อวัวสดๆแบ่งพูดมาใหม่ๆมาฝากพี่ตอนน้องจ้ะพี่น้องมื้อนี้ จ้า จังใดก็ขอ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเมย์กินแซ่บด้วยนะคะมาพอกันไหมจ้าในคลิปหน้ามื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า อู้ฝ่าวหลายหัวติดๆคัดๆค่ะพี่น้องไปละจ้าบ๊ายบาย